ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะผมจะพามาพบกับการวิเคราะห์สถิติหวยที่ออกตรงกับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะไม่ใช่งวดต่องวดแต่ละ เดือนนะครับ เป็นสถิติหวยที่ออกวันเสาร์ซึ่ง งวดนี้นะครับ งวดนี้หนึ่งมิถุนายน ปีหกเจ็ดของเรานะก็จะออกตรงกับวันเสาร์เพราะฉะนั้นผมจะนำสถิติตรงนี้มา หาสิบหน่วยที่จะมาวันเสาร์นะครับนะผมย้อนหลังให้ดูหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดว่าอ่าถ้าออกวันเสาร์งวดถัดมาเขาจะต้องออกอะไรนะครับอ่านี้มาดูวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกหกนะครับเขาออกศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ดแล้วก็เก้า เก้านะครับผมก็ใช้ แสนหมื่นพันนะครับบวกกันแล้วก็มาบวกเก้าอีกคงที่นะครับตรงนี้นะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะครับแล้วก็บวกเก้าเป็น อ่ะเป็นยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ตัวแรกก็จะได้ไปที่สี่กับห้านะครับสี่กับห้าจะต้องออก อ่า ในสิบหน่วยวันเสาร์งวดถัดมานะครับวันเสาร์งวดถัดมาวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกหกนะครับเขาออกไปที่ ศูนย์ ห้านะครับสิบหน่วยมีไหมศูนย์ ห้ามีนะครับไม่เน้นร้อยนะครับเน้นสิบหน่วยอย่างเดียว นี่เลยนะครับเลขห้า ถัดมานะครับวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด หกหก เก้า สอง สอง หก ศูนย์ ห้าล่างหนึ่ง หกนะครับแสนหมื่นพันบวกกันแล้วบวกเก้าของที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามบวก เก้าเป็น ยี่สิบสองนะครับ อ่ะยี่สิบสองก็ได้สองกับสามนะครับ คือสิบหน่วยงวดถัดมาที่จะออกตรงกับวันเสาร์วันเสาร์วันที่สิบหก เก้า หก หกคืองวดถัดมานะครับเขาออกไปที่อะไร เขาออกแปด หนึ่ง สองนะครับสิบหน่วยคือหนึ่งกับสองมีมาไหม สองมีนะครับนี่ตัวเลขตัวนี้เลยนะครับก็คือเลขสองนะครับมาที่หลักหน่วยอีกแล้วนะครับนี่หน่วย สองครั้งนะครับ งวดถัดมานะครับก็คือสิบหก เก้า หก หก ห้า จะหาวันเสาร์งวดต่อมาเลยว่าจะมาอะไรนะครับเก้า สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สองแล้วก็สี่ หก แสนหมื่นพัน สาม สี่ ห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่นะครับ นะ สาม สี่ ห้า นี่บวกเก้าเป็นสิบสี่สิมีถึงยี่สิบสี่นะครับสิบสี่นะ ได้สี่กับห้านะครับที่จะมาสิบหน่วยงวดถัดมานะครับ อ่างวดถัดมาก็คือตรงกับวันที่สามสิบเดือนเก้าปีหกหกนะครับรัฐบาลไทยออกไปที่หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่นะครับล่างแปด เก้านะครับ สิบหน่วยสี่ ห้ามีไหมอ่ามีตัวนี้เลยนะครับสี่นะครับตัวเดียวก็คือมาทั้งสิบแล้วก็หน่วยนะครับตัวเดียวเอาอยู่นะครับก็หลักหน่วยอีกแล้วนะครับท่าน เออทั้งสิบทั้งหน่วยเลยอ่ะ มาหาตัวเด่นงวดถัดไปเลยนะครับที่จะออกตรงกับวันเสาร์นะครับ หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่แล้วก็แปด เก้านะครับหก บวกสองบวกห้าบวกเก้าคงที่หก เจ็ด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสองนะครับมันก็วนเวียนอยู่กับสอง สี่ เออจริงป่ะเนี่ย นะครับก็คือจะได้ยี่สิบสองกับ ยี่สิบสามนะครับใส่สองกับสามอีมันก็แปลกอยู่นะดูก่อน สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า สอง สามอย่าบอกนะงวดหน้าสี่ ห้า เออคือวันเสาร์มันจะมีเลขแค่นี้สอง สาม สี่ ห้านะครับสิบหน่วย อ่ะ ได้สองกับสามนะครับงวด ประจำวันที่สิบหกเดือนสามปีหกเจ็ดนะครับก็คือตรงกับวันเสาร์เขาออกไปที่อะไรเก้า เก้า เจ็ด หก สอง หกแล้วก็ล่างเจ็ด แปดนะครับมีไหมสิบหน่วยสองกับสาม มาที่หลักสิบนะครับหก สอง หกนะครับนี่เลยนี่เลยนี่เลย เฮ้ยมันก็แปลกจริงๆนะ เอาผม <laughs> ผมทำตัวเลขเออไม่ได้ อะไรนะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับก็คือวันเสาร์ก็คือตรงกับวันเสาร์นะสอง สาม สี่ ห้านี่ก็แปลกนะอ่ะงวดนี้จะบอกนะสี่ ห้านะครับ อ่าแล้วก็จะหางวดวันเสาร์ก็คือวันอ่าที่จะออกนี้เลยนะครับแป๊บหนึ่งนะ ออกตรงกับวันเสาร์ ที่ หนึ่ง หนึ่งเดือนหกนะครับ หนึ่งเดือนห้านะครับ ปีหกเจ็ดนะครับก็คืออ่าที่จะออกหนึ่งมิถุนาหนึ่งเดือนหกดิเดือนห้าได้ยังไงครับอืมหนึ่งมิถุนานะครับก็คือจะออกอะไรเราก็หา เอ่อ นี่เลยเดี๋ยวก็ใส่นะครับจะออกอะไร <laughs> เราก็หาตัวเด่นสิบหน่วยจากสูตรนี้เลยนะครับแสนหมื่นพันบวกเก้าของทีม นี่บวกแบบนี้ง่ายๆเนี่ยเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ตอบหน่อยทุกคน ตอบหน่อยนักเรียนนะครับ <laughs> เออ จริงเหรอเนี่ย <laughs> เอาบวกใหม่กูบวกผิดนะครับเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าเป็นสามสิบสี่เฮ้ย เนี่ย ไม่ได้โมเมนะครับได้สามสิบสี่ สามสิบห้าก็สี่ห้าอีกแล้วคือวันเสาร์อ่ะตัวเด่นเขาก็จะมาอยู่แค่นี้เองจริงนะ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำนะครับสี่ห้าเลยเอางวดแรกดูเอาดูเอา เพื่อนเอ้ยสี่ห้าเมียเนี่ย บวกกันดิสี่ห้าไปลองบวกเบิ่งเด้อผมบ่ได้บวกผิดเด้อเนี่ย สี่ห้าถัดมาสองสามเด้อครับ <laughs> แล้วก็มาสี่ห้าอีกเทื่อนึง อ่ะสลับมาสองสามเอามางวดนี้ได้สี่ห้าไหมโอ้ยมัน ทำไม ที่เขา คือมันล็อกอะไรจะตายตัวขนาดนี้นะครับงวดนี้ก็คือมองไปที่สี่กับห้าเลยนะครับนะสี่กับห้าจะต้องมา หลักสิบหน่วยนะครับงวดนี้เออวันเสาร์ เพราะฉะนั้นก็ สี่กับห้าเลยนะครับสิบหน่วยวันที่ สิบหน่วยนะครับ บนนะครับอันนี้บนอย่างเดียว สิบ หน่วยบนนะครับ หนึ่ง มิยอนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับปีนี้เลย นะ สิบหน่วยบนวันที่หนึ่งก็คือตรงกับวันเสาร์นะครับ หนึ่งมิยอหกเจ็ดนะครับ เสาร์ ตรงนี้ด้วยเขียนว่าวันเสาร์เลยนะครับนี่เลย ตรงวันด้วยนะครับเขาออก เขาเด่นไปที่ ไม่รู้สิบหรือหน่วยนะครับ <coughs> มาสิบหน่วยได้นะ อ่ะสองตัวแค่นั้นเองนะครับก็คือสี่กับห้านะครับ อ่าสี่กับห้า สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ x ไหนจะมานะครับ รอลุ้นกันเลยนะงวดนี้ อ่าสี่กับห้า มีตรงกับ ชุดไหน <laughs> เออ มีตรงกับสูตร แป๊บหนึ่งนะครับ สูตรนี้เลยนะครับก็คือ แป๊บหนึ่งนะผมหาข้อมูลอยู่ ว่าที่ผมลงไปมันมี <laughs> เออมันมีชุดไหน ก็คือชนแล้วมานะครับ ชนแล้วมาของผมได้อะไร ใครจำได้ไหม ไม่รู้อ่ะอ่ะเอาอันนี้ก็ได้ ใบนี้มาก็ได้ก็คืออันนี้คือหลักร้อยนะหลักร้อยที่ผมจับนะแล้วก็ชนแล้วมาผมก็จะมี มีหนึ่ง นะครับ แต่ไม่รู้มันจะมาชุดไหนนะครับมีหนึ่ง มีสองมีสามมีห้านะครับมันชนที่ห้าตัวเดียวนะ ห้าตัวเดียวนะตรงรอบนี้ไม่มีสี่นะครับแล้วก็หลักหน่วยสเลเตของผมนะครับแล้วก็หลัก หลักหน่วยหลักสิบที่ชนกันนะใครจำได้มันไม่มีนะครับ เลขสี่มันมีแค่ ห้าตัวเดียวเพราะฉะนั้นมองเลขห้าไว้ ดีๆนะครับรอบนี้ นะผมอาจจะมีเน้นหรือเปล่านะ รอดูนะครับ ไปไล่ดูเลยนะครับ ที่ผมลงให้นะ มันมีอะไร อ่ามันมีคุ้นๆไหมว่าเลขไหน <laughs> เออมันมีคุ้นๆไหมผมขีดเส้นใต้ให้หน่อยทั้งแดงทั้งเขียวทั้งเหลืองเนี่ยขีดให้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ชนนะครับชนที่ตัวเดียวนะ ก็คือตัวนี้ เน้นเลยนะครับ ห้าจะมาให้เห็นหรือเปล่านะครับชนกัน มันก็แปลกเนาะ สถิติวันเสาร์ มันบวกกันแล้วได้สี่กับห้าอย่างเดียวเลย สี่ ห้ามาห้าหน่วย สอง สามมาสองหน่วยสี่ ห้ามาสี่ สิบกับหน่วยเลยแล้วก็สอง สามได้สองหลักสิบแล้วก็รอบนี้ได้สี่กับห้านะครับ สี่กับห้า ซื้ออะไรก็ได้คอยมีสี่กับห้า สิบหน่วยบนเน้นบนนะครับ สังเกตว่าเลขห้าผมไปชนที่ ชนแล้วมานะครับหลักหน่วยบนไม่มีสี่นะครับมีแค่ห้าแล้วก็หลักสิบที่ผมลงไปก็คือผมเน้นอะไร เนี่ยผมเน้นในตัวนี้แหละอ่าหลักสิบหน่วยอ่ะที่มันชนกันนะ มันมีห้านะครับสี่ไม่มีเลย <laughs> เออมองห้าตัวเดียวอ่ะสามตัวลองไปจับดูนะครับแล้วก็หลักร้อยผมเน้นไปด้วยที่ หกกับแปดไปเรียบร้อยแล้วนะ หกห้าหรือเปล่าเนี่ยอ่าน่ามองปะ หกตัวนี้นะครับ ก็คือหกห้า แปดห้าได้ไหมหกห้าแปดห้า เออ หลักหน่วยก็ไปเอาที่ผมสรุปให้อ่ะสองชุดอ่ะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ <coughs> บางคนบอกอยากได้สรุปเร็วๆนะครับพรุ่งนี้ก็ยี่สิบหกแล้วยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับก็ สี่ห้าวันอ่ะบางที่อาจจะ อยากได้เร็วนะครับอยากได้เร็ว พรุ่งนี้เลยไหมไลฟ์สดนะครับช่องสูตรลับนำโชค นะครับเอาไลฟ์สดเลยสรุปให้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยไปลงสูตรเสริมทีหลังได้ไหมก็ได้เนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเน้นย้ำให้นะครับว่าผมจะเน้นอะไรเอ่อหลักร้อย แล้วก็หลัก สิบหลักสิบซึ่งผมยังไม่ได้สรุปให้นะ แต่ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับใครดูคลิปนี้แล้วก็อาจจะเห็นแล้วล่ะ <coughs> นะหลักสิบมันได้หนึ่ง สองแล้วก็สาม ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม ห้าไม่มีสี่นะครับ นะก็ มองไว้นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรามาสรุปเลยว่า ชุด เอ่อ สามตัวบนนะครับแล้วก็สองตัวล่างด้วยก็ได้นะครับตัวจะได้หาลอตเตอรี่ทันนะก็เหลือสี่ห้าวันยังพอมีนะครับเมื่อวานผมเดินก็ยังมีเลขที่ผมลงไว้อยู่นะครับแต่บางตัวเลขก็อาจจะหายากแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ สูตรลับนำโชคอย่าลืมนะครับมาสรุปกันนะถ้าฝนไม่ตกก็ช่วงเช้าช่วงเช้าเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีก็แล้วกันนะครับ นะ อืมสรุปให้เร็วเลยนะทั้งบนทั้งล่างชุดสามตัวส่วนชุดวัดใจนั้น รออีกก็ได้นะเนาะก็ ดูอีกนิดนึงแต่ว่าชุดที่ผมจะเน้นให้ไปหาลอตเตอรี่ก่อนนะครับก็คือน้อยชุดลง นะ เดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่องสูตรลับนำโชคครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ